ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผมอ่ะมื้อนี้วันที่สิบสี่แล้วพี่น้องมาสรุปกันพี่น้องอ่ะมาสรุปกัน มาสรุปอ่าสิบเก้าสำนักกันพี่น้องที่ครับผมว่าจะชนกันที่ตัวไหนอ่ะไปเลยพี่น้องบ่ต้องรออ่ะไปครับผมอ่าของน้องยาย่าพี่น้องของน้องยาย่าให้มาสองสี่อ่าสามแปด สามเจ็ดแปดวงกลมให้ที่สองสี่กับสามเจ็ดแปดพี่น้องนี่คือของน้องยาย่าเด้อพี่น้องเด้ออ่ะไปต่อพี่น้องที่ครับผม ไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าเวลา บ่มากพี่น้อง เอามาดามคนดวงเฮงให้มาสามห้าห้าสามตัวเดียวแข็งๆพี่น้องที่ครับผม อ่ะสำนักต่อไปพี่น้องครับผม ของปูสามแปดนะครับปูสามแปดเมื่อที่หก ให้อ่าวิ่งบนหกกับเจ็ดอ่าวิ่งล่างเจ็ดกับแปดตัวเน้นก็คือหกสามเจ็ดสามอ่าล่างกันเน้นที่แปดเก้านะครับผมนี่ครับคือปูสามแปดนะครับผม อ่ะต่อไปครับหมอต้องรอพี่น้อง ปูฤาษีมังจกหลอกแอดไปไปตามพงสุดท้ายกับวันพรุ่งนี้พี่น้องเนาะวันพรุ่งนี้แอดจะไป อ่ายี่สิบปีอาบน้ำยังบ่หนาวสามสิบปีอ่าเกี่ยวข้าวบ่เบื่อนะครับพี่น้องอ่า อ่าหกสิบเจ็ดสิบปีขั้นโกขั้นโกงนี่คือหายเลขมาสองศูนย์อ่าสามศูนย์หกศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่าเจ็ดศูนย์กันเน้นที่ยี่สิบปีคือสองศูนย์อ่าเลขติดนะฮะเลขติดก็คือสองแปดสามให้จับใช้เอาพี่น้องที่กับผมอ่ะนี่คือปูฤาษีบางจกหลอกพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้ออ่านี่คือปูชัยว่านพี่น้อง ปูชัยว่านให้วิ่งบนแปดเก้าสามเออแปดเก้าศูนย์พี่น้องอ่าจับคู่กับสาม อ่าห้าศูนย์เน้นที่สามห้าศูนย์ส่วนล่างให้วิ่งหนึ่งกับเจ็ดนะครับผมจับคู่กับอ่าหนึ่งสามเจ็ดห้าเจ็ดเน้นที่สามเจ็ดพี่น้องที่ครับผมนี่คือปูชัยว่านแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผมอ่ะอ่านอย่างรวดเร็ว นะครับพี่น้องเอานี่คือพ่อมงคล ให้วิ่งบนล่างเก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้าเน้นที่หก เก้ากับหกศูนย์นะครับเอาแอดจะอ่านตัวเน้นนะพี่น้องลองนั้น เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับ เอาต่อไปครับผมปูศูนย์เจ็ดนะครับปูศูนย์เจ็ดสายตัดเฮานะครับพี่น้องร่วมสูตรเหลืออยู่อ่าแข็งๆพี่น้องคือให้วิ่งบนสองกับสามจับคู่สามห้านะสามห้าสามสองสามสามเน้นที่สามห้าคือบนอ่าส่วนล่างก็ให้วิ่งเก้ากับแปดนะครับผมเก้ากับแปดเด่นเก้ากับแปดจับคู่กับห้าเก้าเน้นนะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอพี่น้องเบิ้งว่าท่านก็แคปหน้าจอไว้เด้อนะครับผม อ้าวเรียกรับเฉพาะวงในงวดนี้นะครับพี่น้องงวดนี้อาจมีเฮกันได้พี่น้องนะเอางวดที่แล้วว่าเขาลุดไปนะครับงวดก่อนๆเขาตลอดนะเมื่อนี้ให้มาอีกแล้วอ่าสองหกสองเก้าสามหกสามเก้านะครับผมนี่คือเลข เลขรับเฉพาะวงในพี่น้องที่กับผมแคปหน้าจอไว้อ่านะครับผมต่อไปนะครับผม อ่าต่อไปนะครับนี่ปูขุนนะครับปูขุน ให้วิ่งบนอ่าศูนย์นะครับเน้นที่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับเลขสามตัวกับแปดศูนย์เจ็ดเน้นนะครับอ่าวิ่งบนล่างในพี่น้องบนล่างอ่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องนี่ครับผมเด็กติดศูนย์ของปูขุนให้วิ่งศูนย์อย่างเดียวนะครับนี่ต่อไปครับผม อ่าหวยซ่องของพ่อแต้มนะครับผมบนล่างห้ากับแปดนะครับผมแล้วก็ อ่ามีหาศูนย์หาหนึ่งหาหกหาแปดแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าแปดหกครับผมนี่คือพ่อแต้มนะครับแคปหน้าจอไว้ครับผมอ่าต่อไปครับผม อ่าสายด่วนจากกทมพี่น้องที่ครับผม จากกรุงเทพให้วิ่งบนเก้ากับศูนย์เด่นที่ศูนย์นะครับผมเลขสามตัวกันเน้นที่อ่าสามเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์แล้วก็เน้นที่เจ็ดศูนย์ตัวเดียวพี่น้องที่ครับผม นะครับอ่ะต่อไปครับผมจากกทมมาแล้วครับไปพ่อแต้มอีกนะพ่อแต้มอ่าวิ่งบนสองกับสามเน้นที่สองเจ็ดกับสามหกนะครับผมนี่คือพ่อแต้ม อ่ะพอพี่ชัยอ่ะที เอฟ ซี ถามหากันนะครับพี่น้องเนาะงวดนี้พอพี่ชัยให้วิ่งบนศูนย์คือศูนย์หากับศูนย์เจ็ดให้วิ่งล่างสาม สามหกกับหกสามนี่ครับคือพอพี่ชัยเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ นะครับผมพอพี่ชัยผ่านไป เลขมีที่มานะครับเลขมีที่มาของพ่อแต้มคือกันให้วิ่งบนเจ็ดกับเก้านะครับผม เน้นที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับนี่ครับแคปหน้าจอไว้พ่อแต้มนะครับ เอาวัดป่าดงนะเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อวัดป่าดงนะเพื่อนเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสั่งเอาประตูโค้งนะครับพี่น้องให้ว่าเลขฝันดีนะครับเป็นนิมิตดีนะครับหนึ่งแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปด แต่ที่จริงเลขสามคู่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแต่ที่จริงเลขอะมีอ่าแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งเท่านั้นพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอไว้นี่ครับผม ต่อไปครับผมต่อไปนะครับ อ่าสายตรงแม่แอลจากกรุงเทพพี่น้องที่ครับผมแม่แอลจากกรุงเทพเด้อ อ่ะเอาตัวนี้ออกไปสักหน่อยหนึ่ง เอฟ ซี จะได้แคปหน้าจอไว้บ่ไล่ตานะครับ เอาแม่แอลจากกรุงเทพให้วิ่งบนหนึ่งหกแปดนะครับผมเน้นที่ อ่าหนึ่งหก สี่หกนะครับเลข อ่า แล้วก็แปดหกเลขสองตัวบนนะครับส่วนล่างให้วิ่งเก้าสองสี่อ่าเน้นที่เก้าสองกับเก้าสี่สองสี่พี่น้องที่กับผมนี่คือแม่แอลจากกรุงเทพนะครับผม เอานี่พี่น้องที่ครับผม อ่าเลขลับมีที่มาคือกันพี่น้องเลขลับมีที่มา อ่ามีที่มาด้วยพี่น้องบ่ต้องบ่งบอกชื่อหรอกพี่น้องอ่ะมีที่มากันแล้วกันบนวิ่งสามนะครับผม อ่าก็มีสามหนึ่งสี่หนึ่งสี่สามหนึ่งสามสี่นี่คือบนอ่าส่วนล่างให้วิ่งห้า ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้านะครับผม นะครับนี่คือเลขมีที่มานะครับตัวกันกับแคปหน้าจอไว้เบิ่งกันพี่น้องอ่ะไปย่างรวดเร็วกันครับผม อ่า เซียนเลขล็อกนะครับเซียนเลขล็อกพ่อพงนะครับนี่ก็คือบ่เคยหลุดคือกันพี่น้องอ่ะงวดนี้ให้มาวิ่งบนเจ็ดกับสามเน้นที่เจ็ดกับเจ็ดสามตัวเดียวแข็งๆพี่น้องส่วนล่างให้วิ่งห้ากับสองเน้นที่สองคือห้าสองนะครับพี่น้องมีห้าสองสี่สองนี่ครับพ่อพงนะครับผมเอาต่อไปพ่อยีนะครับพ่อยีพ่อยีเลขวิ่งไม่เคยหลุดงวดที่แล้วหลุดไปนะครับผมก็ขอโทษขออภัยหลายงวดนี้พ่อยีให้วิ่งบนห้าเม็ดเดียวแข็งๆเอาโมเมนต์พี่น้องที่ครับผมลืมไปตัว <laughs> เอาวันที่มาอ่านเสื้อนะพี่น้องอ่ะ อ่าหลักสิบบนหลักหน่วยบนของเก้าแปดพระรวยครับผมของแอดเองนะครับผมให้วิ่งอ่าหลักสิบบนก็มีสี่กับศูนย์ อ่าหลักหน่วยบนก็มีหกกับเจ็ดนะครับผมจับคู่กับมีสี่หกสี่เจ็ด ศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับผมของแอดเก้าแปดพารวยนะครับผม อ่ะต่อไปครับ อ่าอันนี้คือพอยีนี่ครับผมนี่เอาเมื่อกี้อ่านผิดนะพี่น้องเด้อพอยีให้วิ่งบนเจ็ดงวดนี้นะครับวันที่สิบหก เจ็ดหก อ่าและเจ็ดสามเน้นที่เจ็ดสามส่วนล่างให้วิ่งศูนย์มีศูนย์สองศูนย์หกเน้นที่ศูนย์หกนี่คือพออีนะครับผมพออีเลขวิ่งไม่เคยหลุดงวดที่แล้วหลุดงวดนี้มาแน่พี่น้องที่กับผม อ่ะ ปูกูแก้วเด้อปูกูแก้วอ่ะที่เบิ่งคลิปแอดอยู่กะ อ่ะนมัสการในหลายปูครับผม อ่ะปู ปูกูแก้วให้วิ่งบนหกกับศูนย์หกกับศูนย์เน้นที่ศูนย์นะฮะเน้นที่ศูนย์ก็มีเจ็ดศูนย์สามศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์หกเน้นที่ศูนย์สามนะครับผมอ่าส่วนเลขล่างให้มาหกหนึ่งกับหนึ่งหกเท่านั้นเลขติดอ่ามีศูนย์มีสี่มีแปดนี่คือปู อ่ากูแก้วนะครับผมปูกูแก้วนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับต่อไปนะครับ ต่อไป อ่าเลขล็อกเงินล้านของปูขุนอีกนะครับพี่น้องของปูขุนให้วิ่งศูนย์บน วิ่งศูนย์ล่างศูนย์บนศูนย์ล่างเจ็ดศูนย์ศูนย์สาม อ่าแล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งนี่ครับคือตัวเนี้ยแคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไว้ อ่ะต่อไปครับผม เซียนชัยว่านนะครับเซียนชัยว่านนะครับเซียนชัยว่านเซียนชัยว่านให้วิ่งบนล่างหนึ่งกับหกนะครับผมจับคู่กับวิ่งหนึ่งสามหนึ่งหกศูนย์หกหกแปดนะครับผม อ่าเน้นที่หนึ่งสามกับหนึ่งหกอ่าส่วนล่างให้วิ่งแปดกับสาม อ่าเน้นที่สามก็คือหกสามนะครับนี่แคปหน้าจอไว้อ่าเซียนชัยว่านเด้อครับเด้อเซียนชัยว่านครับผม อ่ะ ต่อไปครับผม สายด่วนจากสมุทรปราการนะพี่น้องสายด่วนจากสมุทรปราการนะครับ ให้บนมาให้ตะบนมา อ่าหกกับเจ็ดนะครับผม แล้วก็ เก้ากับศูนย์จับคู่เน้นก็คือเจ็ดศูนย์กับหกศูนย์เท่านั้นพี่น้องที่ครับผม นะครับอ่านี่คือ นะครับ ต่อไปครับผม หลวงพี่ดาวดวงใหม่นะครับ ผมหลวงพี่ดาวดวงใหม่อ่ะดาวดวงใหม่ครับเปิดเบิ่งดูอากาศนมัสการได้ครับผมหลวงพี่เอามื้อนี้ให้วิ่งบน อ่าศูนย์กับห้านะครับศูนย์กับห้าเท่าๆกันจับคู่อ่ามีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับผมเลขสามตัวกับสี่ศูนย์สามอ่าสี่สามศูนย์ เน้นที่สามอ่าศูนย์สามอ่าล่างกับให้วิ่งห้ากับเน้นที่สามห้าตัวเดียวแค้นๆพี่น้องงวดนี้สามห้ามาแรงพี่น้องที่ครับผม อ่ะ ต่อไปอันนี้เสี้ยนหอยคือพอหอยนะครับพอหอยเดี๋ยวอาจจะไปตามอีกอยู่โค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ อ่ะตัวนี้เอาบนไปก่อนศูนย์มาสั่นคือแต่ว่าศูนย์คือให้อ่ะศูนย์บนแต่จับยังไม่ได้จับคู่แต่ว่าล่างนี่ให้มาสองเก้านะครับผมนี่ให้วิ่งบนศูนย์ล่างจับคู่ให้สองเก้านี่คือพอหอยให้มาตัวเดียวแข็งๆที่กันพี่น้องที่กับผม อ่ะต่อไปครับผม อ่าปูสามแปดอ่ะปูสามแปด ไปแล้วพี่น้อง อ่ะเซียนเดชนะครับเซียนเดชเลขวิ่งไม่เคยหลุดงวดนี้ให้วิ่งบนเจ็ดนะครับผมจับคู่กับเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเน้นที่เจ็ดสี่อ่าส่วนล่างให้วิ่งสองนะครับให้วิ่งสองจับคู่กับสองสามสองสี่สองหกเน้นที่สองสี่อ่าซึ่งตรงกับน้องยาย่าพี่น้องที่กับผมอ่ะต่อไปครับผม อ่าคนป่าฟันแม่นอ่ะคงสุดท้ายคนป่าฟันแม่นครับผม ให้วิ่งสามกับหกเด่นห้าคือสี่ห้ากับสองสี่ นี่ครับพี่น้องอ่ะ นี่คือคนป่า หลักสิบ หลักสิบล่างอ่ะของแอดพี่น้องหลักสิบล่างแอดให้เก้ากับห้านะครับผม ให้เก้ากับห้ามีเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าห้าห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าเก้านะครับผมคือหลักสิบนะครับหลักสิบล่างนะครับผม เอา นะครับต่อไปนะครับผม ดาราสุรินนะครับดาราสุรินอ่ะถ้าเบิ่งคลิปอยู่ก็กดไลค์กดแชร์เด้อดาราสุรินก็ได้อ่ะครับผม ให้วิ่งเด่นเด่นที่ศูนย์ร่องหกกันที่เจ็ดเด่นที่เด่นที่ศูนย์นะพี่น้องจับคู่กับมีหนึ่งหกเจ็ดหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเน้นที่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกพี่น้องนี่คือดาราสุรินเด้ออ่านะครับผมสายด่วนจากดาราสุริน อ่านะครับผม ต่อไปนะครับผมต่อไป อ่า อันนี้คือสูตรของแอดเองพี่น้องเนาะสูตร อ่าบนนะครับงวดที่แรกกับเขาเตรียมๆกันพี่น้องเลขวิ่งกันนะครับ เลขวิ่งไม่เคยหลุดครับพี่น้องสูตรนี้เอ้าพี่น้อง เอฟ ซี อ่าแคปหน้าจอไว้เอาฝากแคปอ่านะครับผมอ่านก่อน ให้วิ่งสี่กับสองนะครับผม อ่าสี่กับสองกับมีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สองสี่ สองหก สองเจ็ดนะครับนี่คืออ่า เลขวิ่งบนนะครับสองตัวมาตัวนะครับผมแคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม อ่ะต่อไปครับผมแม่ครูอุดรนะครับพี่น้องแม่ครูอุดรอ่าสายด่วนนะครับผมสายด่วนเดี๋ยวแอดจะโทรติดต่ออีกคลิปหนึ่งสุดท้ายกันอยู่นะครับตอนมื้อนี้เอาไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะ เจ็ดศูนย์สามอ่ะเจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์ อ่าเลขสองตัวกับศูนย์สาม สามสาม เจ็ดเจ็ดเน้นที่ศูนย์สามกันนี่คือแม่ครูอุดรนะครับแม่ครูอุดรเด้ออ่ะต่อไปครับผม ปูสี่ศูนย์ปูสี่ศูนย์นะครับผมปูสี่ศูนย์ที่ เอฟ ซี เอาจักกันดีนะครับให้วิ่ง อ่าบ่มีเลขวิ่งครับผมบน จับคู่กันหนึ่งเก้าสามเก้า นะครับผมสามเก้าแล้วก็สี่เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้านะครับเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเน้นที่หนึ่งเก้ากับสามเก้านะครับคือคือบน บนของปูสี่ศูนย์นะครับส่วนล่างปูสี่ศูนย์กับ อ่าหลักสิบกับมีเจ็ดกับศูนย์หลักหน่วยกับมีศูนย์มีเจ็ดมีเก้าอ่าจับคู่กับมีเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะครับผมเน้นที่เจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้านี่คือปูสี่ศูนย์ แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผม ปูสี่ศูนย์เด้อพี่น้องอ่ะต่อไปครับผม ซ่องประมูลของแอดที่พี่น้องซ่องประมูลของแอดอีกนะครับพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้แอดมีหลายสูตรมาแบ่งปัน เอฟ ซี กันนะครับผมซ่องประมูล สามหมื่น บนล่างให้วิ่งหกกับเจ็ดเด่นที่เจ็ดพี่น้องที่กับผมจับเน้นที่คือเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสามนะครับผมบางคนก็ว่าเลขบ่มานำกันนะครับบ่มานำกันได้จังไดเนาะพี่น้องเนาะมาป่านนี้แล้วอ่ะไม่มีเลขดับในกองสลากพี่น้องที่กับผม อ้าวนะครับผมต่อไปนะครับผมชุดปลดหนี้ของอ่าเจเล็กวิ่งกันล้านพี่น้องเจเล็กวิ่งกันล้านนะครับผมให้วิ่งบนเจ็ดกับศูนย์อ่าเด่นที่เจ็ดนะครับผมกับเจ็ดหนึ่งตัวเน้นนะครับผมกับศูนย์สาม คือบนส่วนล่างให้หนึ่งกับเก้า อ่าเด่นที่หนึ่งนะครับผมจับคู่กับอ่าเน้นก็คือหนึ่งเจ็ดกับเก้าสองนะครับผมนี่คือเจเล็กวิ่งกันล้านชุดปลดหนี้นะครับผมเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผมเอาต่อไปครับผม อ่า หลวงพี่ดาวดอกไม้ อ่ะหลวงพี่ดาวดอกไม้ให้ล่างมานะครับพี่น้องให้แต่ล่างอย่างเดียวให้วิ่งหากับแปดนะครับผมจับคู่ก็หาสี่หาแปดหาเก้าสี่แปดแปดแปดนะครับผมแปดเก้านะครับบางคนกับแปดแปดหลายนะครับผม ที่แอดไปท้ายทำเมื่อวานนี่แปดแปดกระดังนะครับผมไม่มีที่จะขายกันแล้วอ่ะต่อไปครับผมพ่อศักดิ์ สุดท้ายโมนะครับ พ่อศักดิ์กับไฮเน้นที่เก้าศูนย์นะรองมากคือเก้าหนึ่งกับเก้าสี่นะครับนี่คือพ่อศักดิ์ อ่ะนะครับผมทั้งหมดจะมีอยู่สิบเก้าสำนักหรือกายก็นั่นพี่น้อง เลขวิ่งที่ชนกันเด้อพี่น้องเลขวิ่งที่ชนกันพี่น้องที่ครับผมอยู่ใส่น้องบัตร เดี๋ยวเดี๋ยวแอดหาก่อนอ่ะมาแล้วครับผม เลขวิ่งที่ชนกันมากที่สุดบนนะครับ เลขวิ่งบนนะครับ แอดที่แยกบนแยกล่างให้เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่ง บน ที่ ที่ชนนะครับผม ที่ชนกัน นะครับ ที่ชนกันมาแรงที่สุดนะครับผมที่ชนกันมาแรงที่สุดนะครับ อ่ะเอามือนี่แหละพี่น้อง ไฮมานะครับผม เลขวิ่งที่มาแรงที่สุดอันดับหนึ่งก็คือศูนย์ นะครับ อันดับสองก็คือเจ็ด เด้อ อันดับ ที่สามก็คือหกอ่ะแอดจะให้ไปสี่ตัวพี่น้องที่ครับผม แล้วก็คือสามนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องอ่ะมาอันดับหนึ่งอันดับสอง อันดับหนึ่งชนกันอยู่ที่อ่าศูนย์มาแรงที่สุดก็คืออยู่สิบสองสำนักพี่น้อง สิบสองสำนักเด้อที่ชนกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าส่วนเจ็ดนี่ส่วนเจ็ดนี่กับแปดนะครับแปดสำนักนะครับผมเจ็ดชนกันที่แปดสำนักส่วนหกอ่าชนกันที่เจ็ดสำนักนะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนสามนี่ก็หกเหมือนกันนะครับผม สรุปแล้วบน อ่าวิ่งบนนะครับ มาอันดับหนึ่งศูนย์อันดับสองเจ็ดอันดับสามหกอันดับสี่สามนี่ครับเด่นที่สุดก็คือ อ่าศูนย์อ่ะต่อไปพี่น้อง เลขวิ่งที่ชนกันอ่าล่างนะฮะเลขวิ่งชนล่างกันนะพี่น้องอ่ะเลขวิ่งแอดแยกบนแยก ล่างให้แล้วพี่น้องเด้อ <coughs> เอาเลขวิ่งล่างนะครับผมที่ชนกันนะครับที่ชนกันมาแรงที่สุดนะครับผม นี่ครับผม มาอันดับหนึ่งนะครับมาอันดับหนึ่ง มาอันดับหนึ่งก็คือศูนย์คือเก่าพี่น้องศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเด้องวดนี้เด้อ อ่ะต่อไปก็คือ อ่ะอันดับที่สองก็คือแปดนะครับผม อันดับที่สามก็คือห้านะครับผมอันดับที่สี่ก็คือเจ็ดพี่น้องที่ครับผมนี่เจ็ดเจ็ดทั้งบนทั้งล่างศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเลยอ่ะใครชอบงวดนี้ศูนย์กับเจ็ดมาแรงนี่พี่น้องอ่ะ ล่างเลขวิ่งชนกันที่ล่างก็คือศูนย์นี่มาอยู่ที่อ่าแปดสำนักพี่น้องที่ครับผมแปดสำนักกันนะครับ แปดสำนักที่ชนกันแล้วก็แปดมาชนกันที่เจ็ดนะครับผมเจ็ดสำนักกันเด้อพี่น้อง นะครับผม อ่ะส่วนห้าก็มาหกสำนักกันนะครับ ชนกันที่หก อ่ะตัวนี้ก็ชนกันที่หกคือกันนะครับผม หกกันนะครับ สรุปแล้ว มาอันดับหนึ่งล่างวิ่งนะครับพี่น้องศูนย์อันดับสองแปดอันดับสามห้าอันดับที่สี่คือเจ็ดนี่ครับพี่น้องอ่ะสรุปกันแล้วเมื่อนี้นะครับเลขวิ่งบนมาแรงที่สุดก็คืออันดับหนึ่งก็คือศูนย์ เลขวิ่งล่างอันดับหนึ่งก็คือศูนย์เหมือนกันศูนย์บนศูนย์ล่างนะครับผมให้แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
เบิ่ง
เอาสุดท้ายท้ายคลิปนี้ ขอให้ เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิงชอบก็เอาบ่ชอบก็ผ่านเป็นแนวทางกันเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อสรุปสิบเก้าสำนักกันให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาเลขวิ่งอย่างเดียวจะจับคู่บ่จับให้พี่น้องไปเบิ่งในอ่าแต่ละเซียนแต่ละสำนักกัน อ่าเอาเปรียบเทียบกันก็ได้พี่น้อง ชอบสำนักใดก็เอาสำนักนั้นนะครับผมไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อพี่น้องเด้ออ่ะขอให้โชคๆหมานกัน เอาไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม